ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้ จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงเล็ก ที่ดินแปลงน้อย หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะทุกท่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่พิกัดเลียบคลอง สิบสอง ฝั่งตะวันตกค่ะ สิบสอง หนองเสือหรือว่า สิบสอง ที่มาจากรอยต่อเส้นรังสิตนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา หน้าแปลงกว้าง ยี่สิบ ลึก ยี่สิบ เป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังจอมค่ะทุกท่านค่ะ ที่ดินชุดนี้ถือว่าดีงามมากเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนเนาะถนนหน้าแปลงเป็นคอนกรีตแบบนี้ค่ะนะคะ ถนนหน้าแปลงเป็นคอนกรีตกว้างแบบนี้แล้วก็คือไฟฟ้าหน้าแปลงมีทั้งแรงสูงและแรงต่ำเรียกว่ามีความพร้อมมากแล้วก็แปลงดินถมแล้วค่ะทุกท่านค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ หนึ่งร้อย ตารางวาเราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะทุกท่านค่ะ ต้องถือว่าเป็นที่ดินที่มีความพร้อมมากค่ะ ซื้อแล้วก็จะปลูกบ้านได้เลย แล้วก็อีกเอ่อช้อยหนึ่งค่ะทุกท่านค่ะหากท่านไหนที่มองหาที่ดินนะคะ เอาไว้ทำเป็นแนวแบบร้านอาหาร หรือว่าเป็นร้านกาแฟที่มีบรรยากาศชิลๆเป็นบรรยากาศชายทุ่ง แล้วก็อยู่ใกล้เมืองแนะนำแปลงนี้นะคะคุณทุกท่านค่ะ เนี่ยค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเป็นวิวท้องทุ่งมีบรรยากาศเย็นๆค่ะทำเป็นร้านกาแฟชิลๆได้ล่ะร้านอาหารหรือว่าสวนอาหารชายทุ่งได้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าที่ดินตรงนี้ค่ะทุกท่านค่ะเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงที่ดินแปลงนี้ไม่ถึงสี่กิโลประมาณสามกิโลกว่าๆอยู่ในซอยไอยราพิกัดเลียบคลองสิบสองฝั่งตะวันตกค่ะ เข้ามาจากถนนเลียบคลองสิบสองถึงที่แปลงนี้ประมาณแปดสิบเมตรนะคะทุกท่านค่ะ คือแปลงนี้เราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ ราคายกแปลงอยู่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เนาะสดโฉนดพร้อมโอนค่ะทุกท่านค่ะนะคะ ด้านหลังเป็นวิวท้องทุ่งแบบนี้ค่ะเป็นวิวทุ่งนานะคะ แปลงเล็กๆกระทัดรัดน่ารัก เป็นแปลงที่ดินที่ต้องเรียกว่าอยู่ในบรรยากาศดีมากคืออยู่ไม่ไกลจากเส้นรังสิตนครนายกถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนค่ะนะคะตรงนี้ก็มีบ้านคนค่ะทุกท่านค่ะเนี่ยค่ะ มีบ้านคนและมีเพื่อนบ้านแล้วเพราะด้านในเป็นชุมชนเป็นบ้านคนเนาะราคายกแปลงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะนะคะหากท่านไหนยังไม่พร้อมที่จะซื้อสด กรณีผ่อนก็พูดคุยกันได้ยืดหยุ่นเจรจาได้ค่ะทุกท่านค่ะนะคะ ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหน้ากว้างยี่สิบลึกยี่สิบถนนหน้าแปลงเป็นคอนกรีตกว้างแบบนี้ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงมีชุมชนมีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่านค่ะนะคะ นัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ณจอมบ้านสบายใจขอบคุณมากค่ะ